ใจของเรานนะผูกพันอยู่กับท่านทุกวันทุกคืนตอนลอดเวลาไม่ใช่จะเพาะเพียงธาตชาตินี้แต่เรานนะผูกพันกับท่านมาข้ามชาติหลายชาติมากมอยทีเดียวในระหว่างจะเราเวียนว่าหแไปเกิดมาเนี่ย บางช่วงของชีวิตก็ยาวบางช่วงกัสัน้นบางช่วงกับพลัดจากท่านไปบา้างในยามที่เราประมาทในการดำเนินชีวิตแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ตั้งแต่ตามเรากลับมาใหม่โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราถูกตามกลับมา พลาะเป็นเรื่องของการตามในรายละเอียดการจะตามเรากลับมาได้นั้นตั้งจะตั้งเสียบุญเสียบารมีไปอย่างที่เราไม่รู้เลยและเราก็ไม่เข้าใจด้วยเยวก็เดินการที่ตัานเสียบุญเสียบารมีติดตามเรากลับมาโดนื่อยละ เราห่วงใย,ยผูกพันกันมาอย่างนี้แต่ว่าเราก็ได้อยู่ร่วมสร้างบารมีกับท่านมาในหลายๆล,ลักษณะกันมาอย่างนี้แม้กระทั่งปัจจุบันชาตินี้บางคนก็มาถึงท่านเ,เร็วบางคนก็ชา้า คำว่าถึงท่านนี้เนี่ยแม่ท่านจะละสังขารไปแล้วก็ตามการได้ถึงวิชาของท่านก็ถือว่าได้เจอตัวองค์ท่านบางชาติแล้วก็เจอกายเนื้อของท่านก็สลับกันไปอย่างนี้เป็นช่วงๆแปลว่าเราเป็นสาย้าสายธรรมท่านมาตลอด จึงได้มาสร้างบารมีกับท่านอีกแม้ว่าเราจะเข้าใจในระดับหนึ่งหรือบางทีเราก็ไม่เข้าใจลึกซึ้งแต่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันทำไมเราต้องผูกพันอยู่กับท่านต้องมาสร้างบารมีรวมกับท่านก็เพราะว่าได้เคยสร้างกันมา อีกท่านท่างกระทุ่มบุญทุนบุญมีตามเรามาโดยเหตุนี้แหละเราก็จะต้องเกิดระลึกหนึ่งเรื่องให้ได้ตอลอดเวลาเลยการระลึกเป็นท่านเป็นทางมาแห่งบุญและการเข้าถึงวิชาทธรหมกายของเรา